เมื่อ <coughs> ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็ กองทัพ8หัวเมืองก็ได้ยกทัพมาเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ทีนี้เจ้า โทนพราหมณ์ ก็เป็นคนสอน เจ้ามละทั้งหลายก็ จึงได้ บอกแก่กอง8กองทัพว่า เราจะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม ก็จึงได้ แบ่ง ได้ใส่เครื่องตวง ไป ให้เมืองต่างแต่ว่าก่อนที่จะแบ่งแกก็เห็นพระเขี้ยวแก้วครับที่มัน เขี้ยวแก้วนั้นจะมี4เขี้ยวนะครับก็จึงได้ เขาเรียกว่า <coughs> เอา มาเก็บไว้ที่มวยผมของตัวเองท้าวสักกะก็จึง นำไปไว้ขมายต่อไปไปเก็บไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่บนนั้นก็จะมี พระ เขี้ยวแก้วแล้วก็มีพระ เกศาของพุทธเจ้าตอนที่ ปรง อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตเป็นอีกส่วนหนึ่ง จากนั้น <coughs> ก็ได้ใส่เครื่องตวงเป็น8เครื่องตวง เจ้าเมืองทั้ง8หัวเมืองก็นำไปสร้าง แม้แต่เมืองกุสินาราก็ได้นำมา ที่ ปรินิพพานนี้ก็สร้างสถูปไว้ครับ8หัวเมืองก็สร้างไว้ตามเมืองของตัวเองครับ จากนั้นมา พระเจ้าโศกมหาราชก็ได้ <coughs> มา ก็ ประมาณ พระเจ้าโศกมหาราชนั้นเกิด พ.ศ. 180 200 ก็เลื่อมใสศาสนาแล้วก็235 ก็ได้ทำสังคายนานะครับแล้วก็ส่งสาวกไปประกาศศาสนา แล้วก็องค์ก็ได้ สร้าง ในส่วนที่ เรียกว่ามีได้นำพระธาตุจาก7หัวเมืองว่าแต่ว่าเมืองที่8นั้นไม่สามารถที่จะ นำไปได้เพราะว่า ได้ พญานาคไม่ยอมให้นะที่เมือง เทวทหะที่สถูปรามคาม อันนั้นก็ไม่สามารถที่จะ นำมาได้ แล้วก็ ในเกตหัวเมืองก็นำมารวบรวมที่ ภูตคามป่ามหาวันจากนั้นก็ได้นำไป เก็บหรือว่าประดิษฐานตามสถูปต่างๆที่ ท่านได้สร้างแล้วก็ตอนนั้นก็ถือว่าตามสถูปต่างๆที่ เจ้ามโศกมหาราชได้สร้างก็เป็น สถูปที่มี พระบรมสารีริกธาตุทุกที่ดังนั้นก็เราก็กราบ อย่างภูมิใจแต่สิ่งสำคัญความมุ่งหมายองค์ที่นั้นให้เราได้ปฏิบัติ เราก็จะได้ธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ใน กาย กายเวทนาจิตธรรม กายเราประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะ เป็นผู้ที่ ไม่ติดในกายเพราะว่ากายเรามันเมื่อ มันประกอบขึ้นมามันก็ มี ล่มสลาย มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันประกอบขึ้นมาแล้วก็ ไม่ถึงกาลถึงเวลามันก็ จะแตกดับเป็นเรื่องปกติธรรมดา นั้นเราก็จะได้ รีบเร่งสร้างคุณงามความดีก่อนที่ กายเราจะแตกจะดับไป นั่นก็เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็เวทนาก็สุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ เราทำยังไงที่เราจะไม่ติดในสุข รู้เท่าทันในความสุขเหล่านั้น ในทุกข์ทุกข์ก็มี ทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจทุกข์ สัญจรมา เราจะทำยังไงจะทำเป็นผู้ที่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ ทุกข์ทรมานจนเกินไป เอาจิตของเราให้เหนือสุขให้ทุกข์ให้ได้นั่นก็เป็นส่วนสำคัญ ที่เรียกว่าเข้าใจในเวทนาจิตก็เหมือนกัน จิตเราก็ติด จิตในสุข ในความหลงความ อะไรสารพัดที่มันจะ ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะหนีออกจาก ภพจากภูมิได้ก็เพราะว่าจิตมันติด มันคล้องติดใน สมบัติติดในลูกในหลานติด ในส่วนต่างๆนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ